เริ่มแล้วจ้า คู่สุดท้ายครับท้ายสุดครับค่ำคืนวันอาทิตย์ Sunday Night ครับ NST บอลลีก เริ่มไปแล้วครับ ทางฝั่งเฮ้ยเกือบขึ้นนำไว ทุ่มย้ำมาครับ ยกชอกขึ้นหน้าพอดีครับสิบห้า เอาครับแย่งคืนกันไปได้จี้มาแล้วก็ฟาว โอ้จังหวะเราจะกำลังจะง้างแล้วครับมาศูนย์หน้าหมายเลขหนึ่งครับ วิ่งมาปั่นลูกดีติดบล็อกแพ้ครับคำขาด ตอนนี้เป็นเก้าครับย้อนมาที่ห้าห้าคืนหลังมาที่สิบห้า ยกเฉาะมายิงติดเซฟโอ้โห มีตัวชอบครับผู้เล่นหมายเลขสามสิบ ซ้ายของนนท์ก็หลักวาวไว้ได้สบายเลยครับดูดิครับ สิบห้า เอาครับได้บอลแล้วลากเข้าในไหลมาตรงกลางครับเก้า โดนเกี่ยวขาล่วงไปครับโอ้ล้มอย่างดังไม่เหลืองไม่ด้วย ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดครับวงปุ้ยครับของ NEWGEN ปั่นเองเลยโอ้โห โก โอ้ลุกขึ้นมายิงเองแล้วครับผู้เล่นหมายเลขเก้าหัวทอง ปั่นโค้งอีกครับอ้อมกำแพงเสียบเสาเข้าไปเลย สองศูนย์ครับ ครับบอลลึกออกหลังไปเสาโต้ครับหัวสวนขึ้นมาครับ จังหวะนี้ก็แซงสกัดไม่ได้ครับแล้วจังหวะนี้ครับ สไลด์มาครับ ตีบอลเลยครับสามสิบแตะหนีออกมาริมเส้น ลากขึงสุดเส้นแล้วหักมาลูกเดียวชาร์จไม่โดนเลยครับ บอล เรา ไหนวะ ออกไปยัง ลูกนี้สามสิบเข้าขวางี้ไม่เหลือครับโอ้คมเก็บแล้วครับ ลากแล้วหักข้อเข้าไปครับผู้เล่นหมายเลขสามสิบก็เป็นสามศูนย์ ครับครับพอ เฮ้ยวันนี้ปิดเฟซหนีได้วะ มีทีมเขาจะมีรถแห่กันนะที่รำคาญวะ ดูดูครับบินปัดสวยงามนะครับ เหนียวหนึบอยู่แล้วครับผู้สาประตูครับ เหนียวหนึบจริง ยิงเข้าอีกแล้ว โอ้โห จับทันไหมเนี่ยกล้อง สองลูกเลยเหรอ โอ้มึงลุ้นแฮตทริกเลยครับผู้สาประตู โอ้โห สเปอร์นำเนี่ย ความรถแห่นะเว้ย ก่อนครับลูกดีครับเข้าบอลอันตรายเลยครับลงใหม่ๆครับผู้เล่นหมายเลขสิบแปด หมายเลขแปดแม่งเป็นกันวะรั่วเลย ระวังเจ็บกันด้วยครับเกี่ยวกับเข้าบอลกับปะทะครับ ระวังตัวเองเจ็บระวังเพื่อนร่วมทีมเจ็บด้วยครับเดี๋ยว <laughs> โดนยิงคืนเนี่ย โอ้โหผู้สาวตู อ่า บอลเตะมาลูกเดียวเพื่อนมองเช็ดมาก็ ฉลับนิดหน่อยครับเข้าโกไปครับ โอ้หนึ่งสี่ นี่ครับสเปอร์นำ มีเวกระซิบบอกว่าสเปอร์นำครับสเปอร์นำสเปอร์นำ โอ้ได้โขกลูกดีข้ามคานครับ โอ้ยชมมันกันต่อครับคือเวลาหลังครับคู่สุดท้าย ค่ำคืนวันอาทิตย์ครับ Sunday Night ครับ เอ เอส ที บอลลีกครับ เป็นทางด้าน The King X ซอยสี่ Academy by มนุษย์กันครับในเสื้อสีดำแดงแดงดำครับ ตอนนี้ก็นำ NEWGEN ครับเสื้อสีส้ม สี่ประตูต่อหนึ่งครับเริ่มครึ่งหลังมาแล้วครับ ดูว่าช่วงพักครึ่งแก้เกมมาดีแค่ไหนครับสำหรับ NEWGEN ผลย้อนขึ้นมาครับเสียบอลแล้วหลุดมาแล้วก็ฉีดยาชนเสาซ้ำโอ้โห ไม่เข้าครับผู้เล่นหมายเลขสิบครับศูนย์หน้า โอ้เกือบไล่มาได้ครับดูดีก็ได้ยัง เขียนชื่อเพื่อนหน่อยชื่อเล่นเดียว ซ้ำโอ้โหเซฟเฉยซ้ายไปนู่นเลยครับนนท์ โอ้เดี๋ยวนึกจริงครับมาลูกเท้าก็ดีครับลูกเซฟก็ดีครับผู้สาประตูของ The King X ซอยสี่ ไม่มา มามาแรกมาเดียว บอลทุ่ม ทุ่มยัดตรงนี้ ได้ทุ่มกินแดนขึ้นมาครับ ยกเข้าในมาเจอบงสกัดได้ ดูนี้ตามไปเล่น อ้าวครับเสียว่าก็พุ่งปุ้ย กินหน่อยกินหน่อยกินหน่อยอัดสี่กินหน่อยยิงเข้าพอดี
เป็นตัวพี่เบอร์ห้ากับเบอร์ไอ้เบอร์เจ็ดกับเบอร์สิบเจ็ด
ฮะ
เป็นเบอร์เจ็ดกับเบอร์สิบเจ็ดเข้า
เรียกกันพี่เรียกกันเรียกไปปะเป็นตัวเป็นตัว เป็นตัวปุ้ยปุ้ยปุ้ย มาเมื่อกี้ รบกวนสมาธิครับโอ้ ดีนะหันพอดี ส่วนใหญ่เรียนที่ไหนกันเฟรม แต่แยงมาทางวันนี้ทางขวาครับห้าสิบห้าที่ ชิว ย้อนไปทีชิวแล้วกดแล้วตัวชาร์จโอ้โหเข้าปะวะ เฮ้ยเฮียไม่เข้า เสาเสาในอ่ะกรรมการบอกไม่เข้า ผู้ตัดสินชี้เป็นประตูครับลูกนี้ชาร์จเข้าไปครับ เป็นประตูครับเป็นห้าประตูต่อสองครับ ใครยิงเบอร์อะไรวะ อะไรวะ อะไรนะเอ ได้ได้ นึกว่ามันจะทำท่านี้แล้วแล้วก็ยืนดีใจผู้ตัดสินให้ไม่เข้า <laughs> อะไรนะ ออกทางซ้ายครับหกแตะเข้าแก่ตัวซ้ายโก้ โก้ โก้ ไม่ยอมตายง่ายๆเลยครับสำหรับริวเจนครับ โอ้วิ่งมาหวดในซ้ายเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับเช็ดคานเข้าไปเลยครับ ตามมาแล้วเหลือสองตุ่มครับสามประตูต่อห้าครับเพื่อ บอลลากมายาวไปแล้วเจอหวดสวนไปเลยครับ อย่า อย่าเล่นพี่นะพี่เด็กเก่าปทุม บอลลูกนี้ครับทางขวาจ่อจ่อเฮ้ยแม่งไขว้ไอ้เพื่อน ลูกนี้สามสิบเอ็ดตามมาเล่นให้ย้อนมาครับ ของขึ้นหน้าโยกทัดเข้าในยิงด้วยขวาติดบล็อกแต่ดีนนท์เก็บบอลได้นนท์ กระชาก ลูกนี้ก็ไม่ได้แล้วครับบอลย้อนมาลูกนี้เจอลุมสามลุมสามมาดิแล้วก็ สิบ ให้มาสิบเจ็ดลูกนี้ทิมออกมาครับสราวุธ โอ้ดูครับไม่หือไม่อือเหมือนกันระวังเจ็บระวังเจ็บขอโทษพี่ก็ด้วยขอบคุณมากขอบคุณมาก โอ้จังหวะเหวี่ยงไปแล้วก็เสียหลักล้มลงไปครับระวังเจ็บด้วยครับทางสนามขอบสนามมันเป็นเสามันเป็นปูนมันเป็นเหล็กครับ สำรองดูเพื่อนหน่อยพี่เจ็บเลย ก็จังหวะไหนปล่อยได้ก็ปล่อยนะครับระวังเพื่อนเจ็บด้วยครับมันเดี๋ยวไม่คุ้มครับ ไหวอยู่ครับสูงหน้าหมายเลขเก้าครับสราวุธครับ ได้ปะ ดีปะดีเยอะปะ โอ้ย บอลทุ่มมาครับชิวครับขวางสนามมาดีถึงด้วยครับ ทางซ้ายให้มาตรงกลางจังหวะนี้ครับลากแล้วแทงมาด้วยครับผู้แฝดครับคู่นี้เหมือนกันที่หายแหวกตรงกลาง แล้วก็จังหวะนี้ครับ แต่บอลแต่งหนีออกมาครับปล่อยหลอกอีกทีโบนัสเข้าขวาแล้วกดนิดเลียดเลยติดทัชชัย ดีครับตามมาเก็บลูกนี้ครับดกข้ามหัวเล่นซะหน่อยครับกล้วย ยกมาครับห้าสิบห้าดกลูกนี้ติด ยังตามมาเล่นได้ครับชิวดกย้อนขึ้นมาที่โบนัส ดูครับลากแล้วติดเครื่องไปแล้วก็กระชากหนีแหวกเข้ามาครับดูครับซ้ายขวา <laughs> เสียบอลไปแล้วหนึ่งแทงทะลุช่องสลา โอ้ย บอลแรกมันยาวไปครับลูกนี้ครับมา โอ้แต่หนีสามตัวมาได้แล้วด้วยครับโอ้โหสุดท้ายก็โดนไม่เต็มเลยครับถ้าไล่มาอีกหนึ่งลูกก็สนุกเลยครับสำหรับ NEWGEN ใส่ขวาใส่ซ้ายลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ บอลโยทุ่มเข้าในครับปุ้ย ดูครับสไตล์คลาสสิกครับถุงเท้ายังคลาสสิกเลยครับ โยกสลาวุธใส่ขวา สเต็ปจังหวะกันดีเลยครับสลาวุธเหลือที่เราสุดท้ายอย่างเดียวครับ ก่อนลูกนี้ เอาทุ่มเร็วไปเลยปุ้มปุ้ยซ้ายโอ้โห เป็นตัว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  ยังยังไล่มาไม่ได้ เป็นตัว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  เสร็จครับไปลงทดเจ็บครับ โอ้สู้ได้สนุกสุดมันเลยครับคุณดี เอาครับผมปุ้ย เหลือจังหวะสุดท้ายเดียวครับแม็กเจน นี่ครับทีมงาน NEWGEN แย่งกันเองอีกลูกนี้เสียบอลให้กับ THE KING ลากจี้ไหลต่อมา ขึงหลอกลูกนี้ที่บอลแล้วก็ไปสะเก็ดด้วยวิสินปล่อยได้เปรียบ ปุ้มปุ้ยที่บอล ทางซ้ายอีกทีครับยี่สิบยกมาสลาวุธอีกทีได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ยิงบอลฉลับออกหลังไปครับโดนพวกเดียวกันนี่ บอลตามอยู่แค่สองลูกสองตรงเท่านั้นครับ แล้วก็ค่อยขยับขึ้นมาครับ วางยาวๆทะแยงมารีบไม่ผ่านเอาครับตรงกลางเก็บได้ เก็บได้แล้วแหวกมาเอาดีเจอจิ้มได้ที่บอลแล้วติดเครื่องไปแล้วกระชากจี้กระชากกระชาก ไหลต่อมาลูกนี้ ไม่ฟาวไม่ฟาวลูกนี้ครับเอาครับมาสามหนึ่งกระชาก ยกมาลูกนี้ติดไอ้ไม่ฟาวครับไม่แฮน ห้ามหยุดเล่นเลยครับถ้าผู้สินไม่เป่าครับอย่าหยุดเล่นเด็ดขาด ทางขวาอ้อมแล้วจะลอดขาไม่ผ่าน แล้วก็ทางขวาปาดย้อนมาจะจ่อยิงข้ามคานครับโอ้โห โอ้โหนี่โอกาสเพียบเลยครับสำหรับ NEWGEN แต่ ยิงนกตกปลาไปหมดเลยครับวันนี้ครับ โอ้วันนี้ก็เสียดายเลยครับเล่นได้ดีเลยครับเหลือจังหวะสุดท้ายเดียวครับ ดูจากของวันนี้สวยครับพี่กล้วย ว่าที่ชิวครับตกอ้อมไปแล้วยกขึ้นหน้าไปทีครับดูครับดอกแล้วจะตามไปเล่นลูกนี้เข้าทางครับยี่สิบหยุดแล้วไปตัวนี้เตะขึ้นฟ้าแม่งเลยครับ จบเกมครับในคู่สุดท้ายครับสุดมันครับขอบคุณมากครับทั้งสองทีมขอโทษขออภัยกันด้วย เป็นทางฝั่ง The King X ซอยสี่